คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับ แล้วก็กราบสวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมนอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานนะครับ 9 มิถุนายน 2567 ครับผม เมื่อวานครับแอดให้เด่น 6 รอง 7 ครับผม 3 ตัว 566 กับ 770 นะครับ 2 ตัว 62 65 66 70 72 77 ครับ ตัวกันไม่มีครับผม ผลปรากฏว่าพิเศษออก 524 กับ 73 ครับ ก็ได้วิ่งรูด 7 นะครับผม วิ่งรูด 7 ครับให้ 72 เนาะออก 73 แต้มเดียวครับ ปกติครับผม 226 กับ 81 ก็เข้าที่ตัวเจาะนะครับผม 2662 ครับ แล้วก็เด่น 6 ครับผม VIP ครับผม 165 กับ 86 ครับ เข้าที่ 65 นะครับผมตัวเจาะครับ แล้วก็ วิ่งรูด 6 ครับบนล่างเลยวิ่งรูด 6 บนล่างนะครับผม สรุป คือวันนี้ครับ วิ่งรูดนะครับผมสีเด้งครับผมวิ่งรูดได้สีเด้งนะครับ แล้วก็ เจาะ2รอบครับผม26ปกติกับ65 VIP นะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผม นอยรวมครับ นอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่ 10 ครับผมมิถุนายน 2567 ครับผม วันนี้ครับตามสูตรที่เรามีได้เด่น 9 ครับผม เด่น 9 รองเป็น 0 นะครับ เด่น 9 รอง 0 เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัว 998 ครับผม ส่วนรอง 3 ตัววันนี้ได้ 107 ครับ ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวนะครับผมเราก็จะเอา 3 ตัวไปตัดครับผม 998 กับ 107 นะครับตัดหน้าตัดหลังเป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น 9 ครับผมเด่น 3 ตัว 998 ครับตัด 2 ตัวได้ 92 ครับผม 98 นะครับ 92 ก็จะมาจาก 99 ครับผมก็คือ 9 2 ตัวนั่นเอง รอง 0 ครับผมรอง 3 ตัว 107 ตัด 2 ตัวได้ 01 ครับ กับ 07 ครับผม ตัวกันวันนี้ครับตัวกันวันนี้ก็จะมาจากชุดรองครับผมตัวกันจากชุดรองนะครับ17ครับผมชุดเด่นไม่มีเพราะว่าตัดหมดแล้วครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมนอยรวม นอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2567 ครับผม วันนี้ได้เด่น 9 รอง 0 ครับ เด่น 3 ตัว 998 รอง 3 ตัว 107 ครับผม เด่น 9 รอง 0 นะครับเด่น 3 ตัว 998 รอง 3 ตัว 107 ครับ เด่น 2 ตัว 92 98 99 รอง 2 ตัว 0107 ครับผมตัวกันเป็น 17 อีกครั้งนะครับเด่น 2 ตัวครับ 92 98 99 รอง 2 ตัว 0107 ครับผมตัวกันเป็น 17 ครับอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 9 รอง 0 ครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 9 รอง 0 ก็นำไปใช้ได้เลย เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้มีตัวเลขตัวไหนที่ถูกอกถูกใจกันบ้างไหมครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ